เอส เอ็ม อี หรือว่าบริษัทเข้าสู่ระบบมากขึ้นนะครับ เป็นประโยชน์นะครับกับบริษัทหลาย ๆ ที่ที่ทำบัญชีให้มันถูกต้องแล้วก็เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับคุณจะเห็นข้อมูลตัวเลขทั้งหมดครับ เพิ่มโอกาสในการที่จะกู้เงินกับธนาคารได้ มันเพิ่มโอกาสในการลงทุนกับนักลงทุนครับ งบการเงินให้ถูกต้องตั้งแต่วันแรกครับ มีแต่ประโยชน์ครับ ครับผมชื่อธงชัยธรรมสาลีนะครับ ซี อี โอ แล้วก็ Co-founder ของ บี บี พี เอฟ ครับ บี บี พี เอฟ เนี่ยเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับเรื่องของทำสินค้าแล้วก็บริการที่เน้นตอบโจทย์สุขภาพของผู้หญิงครับ เราก็จะมีตั้งแต่อุปกรณ์การออกกำลังกายอาหารเสริมนะครับ แล้วก็คอร์ส train ออนไลน์ครับภายใต้แบรนด์ Bebe Fit Routine ครับ ซึ่งในส่วนของตำแหน่งของผมเนี่ยก็จะรับหน้าที่ในการบริหารจัดการหลังบ้านทั้งหมดเลยครับ ส่วนของบริษัท บี บี พี เอฟ เนี่ยเปิดมาแล้วทั้งหมด เจ็ด ปีนะครับ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเป็นกลุ่มของผู้หญิงเป็นหลักเลยนะครับ โดยเป็นกลุ่มของผู้หญิงที่รักสุขภาพครับ สมัยที่ยอดขายยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เราก็ใช้สำนักงานบัญชีจัดบริหารจัดการเรื่องของเอกสารเป็นหลักเลยครับ ซึ่งณวันนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้มองว่าการใช้โปรแกรมบัญชีออนไลน์เนี่ยมีความสำคัญแล้วก็จำเป็นครับ แต่ว่าวันที่ยอดขายเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเป็นหลักหมื่นออเดอร์ต่อเดือนหนึ่งอ่ะแน่นอนครับข้อจำกัดอย่างแรกเลยที่มันเกิดขึ้นถ้ายังใช้สำนักงานบัญชีเต็มรูปแบบอยู่โดยที่ไม่ได้ขยับมาใช้ออนไลน์เลยเนี่ยปัญหาเรื่องเอกสารจะเยอะมากๆครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นคือการตกหล่นนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดครับมันเป็นข้อมูลที่มันไม่ได้เก็บอยู่บนคลาวด์ดังนั้นเวลาที่ใครจะเรียกใช้ข้อมูลอะไรเนี่ยจำเป็นจะต้องขอข้อมูลจากทางบัญชีทุกครั้งครับ จริงๆถ้าเป็นสมัย สิบ ปีก่อนเนี่ยการทำบัญชีให้ถูกต้องอาจจะไม่ใช่เรื่องจำเป็นนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้อย่างที่เราทราบกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสรรพากรเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีมาตรการในเชิงรุกนะครับ ในการที่พยายามจะให้ เอส เอ็ม อี หรือว่าบริษัทเข้าสู่ระบบมากขึ้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นประโยชน์นะครับกับบริษัทหลาย ๆ ที่ที่ทำบัญชีให้มันถูกต้องแล้วก็เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ เพราะอย่างแรกเลยเนี่ยคุณจะเห็นข้อมูลตัวเลขทั้งหมดครับ คุณจะไม่ได้บริหารบริษัทในแบบที่เป็นคนตาบอดอีกต่อไปนะครับ แล้วก็สองเนี่ยคือมันเพิ่มโอกาสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเพิ่มโอกาสในการที่จะกู้เงินกับธนาคารได้ เพราะว่าธนาคารแน่นอนครับว่าเขาจะต้องขอดูงบการเงินของคุณอย่างแน่นอนนะรายได้เนี่ยไม่ได้เข้าระบบทั้งหมดนะครับ หรือมีการทำบัญชีอะไรผิดปกติเนี่ยแน่นอนครับว่ามันเกิด red flag ขึ้นมาแน่นอนนะครับ แล้วก็ในปลายท้ายที่สุดนะครับมันเพิ่มโอกาสในการลงทุนกับนักลงทุนครับ เพราะว่าแน่นอนครับว่านักลงทุนเนี่ยเขาก็ต้องการเห็นภาพรวมของงบการเงินเนี่ยที่ถูกต้อง ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราทำงบการเงินให้ถูกต้องตั้งแต่วันแรกครับ มีแต่ประโยชน์ครับ ในส่วนของ บี บี พี เอฟ เนี่ยเรามีการเชื่อม เอ พี ไอ ของ PEAK เนี่ยเข้ากันกับ Shopee กับ Lazada เพราะว่ายอดขายเราส่วนใหญ่จะมาจากตรงนั้นครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าไม่มี ฟีเจอร์กับฟังก์ชันตรงนี้ในการเชื่อมอ่ะการ reconcile รายได้อ่ะที่มันเกิดขึ้นอ่ะจากหลายช่องทางเนี่ยให้มันมาอยู่ในรวมกันที่ที่เดียวกันอ่ะเป็นเรื่องยากมากๆครับซึ่ง PEAK เนี่ยเข้ามาช่วยแล้วก็ตอบโจทย์ตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ part ทีมงานนะฮะในส่วนของในฝั่งของทีมบริหารเองเนี่ยอย่างแรกเลยครับที่เราดูเนี่ยคือภาพรวมครับว่า cash flow หรือบรรทัดสุดท้ายเนี่ยเราเหลืออยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ในการเช็ครายวันเนี่ยเราสามารถดูได้นะครับว่าโอเครายได้เนี่ยมันมาจากช่องทางไหนบ้างนะครับเพราะว่า PEAK เนี่ยมีการรวมเนี่ยรายได้ทุกช่องทางเนี่ยเอาไว้ในที่ที่เดียวกันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของรายจ่ายครับบางทีมันอาจจะมีรายจ่ายอะไรบางอย่างที่มันโผล่ขึ้นไป บาง part ที่เยอะเกินไปอย่างเงี้ยตอนช่วงสิ้นเดือนเนี่ยตอนนี้เราสามารถเช็คข้อมูลทั้งหมด real time นะครับผ่านคอมพิวเตอร์ได้เลยครับ จริงๆต้องบอกว่าในวันที่เริ่มใช้กันนะครับก็ค่อนข้างประทับใจนะครับในการที่ว่าโปรแกรมบัญชีออนไลน์สามารถช่วยลดเวลานะครับแล้วก็ลดกระดาษให้เราค่อนข้างเยอะส่วนของโปรแกรมบัญชีออนไลน์เนี่ยตอบโจทย์ในส่วนของทีมบริหารมากๆครับอย่างแรกเลยเนี่ยเราสามารถเรียกดูข้อมูลออนไลน์ได้แบบตลอดเวลาโดยที่ไม่ได้ต้องรอข้อมูลจากทางฝั่งของบัญชีนะครับสองเนี่ยคือในแง่ของการเก็บข้อมูลครับเราไม่ต้องกังวลเลยฮะว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมากับเอกสารที่เป็นแบบแผ่นๆของเราเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเรายังมีข้อมูลที่มันอัปโหลดอยู่บนคลาวด์คือพอทุกคนเห็นข้อมูลทั้งหมดนะครับมันเลยทำให้ทุกคนเห็นว่าใครควรจะต้องทำอะไรแล้วยังมีส่วนไหนที่ยังขาดอยู่ครับจนวันหนึ่งที่มาเจอ PEAK ครับแล้วก็ลองให้น้องๆทีมงานฝั่งบัญชีเนี่ยลองใช้ทุกคนก็คือประทับใจครับว่าฟังก์ชันกับฟีเจอร์เนี่ยตอบโจทย์ ในส่วนของที่เขาจำเป็นจะต้องใช้งานแล้วก็ตอบโจทย์ในส่วนของทีมบริหารด้วยครับ อย่างแรกเลยที่ประทับใจของ PEAK นะครับคือในเรื่องของฟีเจอร์ที่ครบครับก็ตอนนี้เนี่ยใช้ PEAK อย่างเดียวเลยโดยที่ไม่ได้ต้องแบบไปใช้โปรแกรมอื่นๆเนี่ยเสริมเพิ่มเติมเลยนะครับแล้วก็อย่างที่สองที่มองว่า PEAK เหนือกว่าคู่แข่งในท้องตลาดก็คือเรื่องของการ service นะครับมีทั้งการโทรทั้งการแชทที่ทีมเนี่ยฝากชมทาง PEAK มาด้วยว่าได้รับการดูแลที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับแล้วก็ part ที่สามครับผมเชื่อว่า PEAK เนี่ยน่าจะเติมฟีเจอร์แบบเข้าไปอ่ะให้มันครบมากกว่าแล้วก็ดีกว่าที่เป็นอยู่นะครับซึ่งผมมองว่าในส่วนนี้แหละครับที่ PEAK เนี่ยจะเข้ามาช่วยบริษัทได้ดีมากๆแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งเลยครับที่บริษัทตัดสินใจที่จะใช้ PEAK ครับเพราะว่าฟีเจอร์ฟังก์ชันแล้วก็การบริหารจัดการครับแล้วก็อนาคตที่ PEAK เนี่ยจะเพิ่มฟีเจอร์ที่มันจำเป็นขึ้นไปมากกว่านี้อีกครับ
Friend of Business peak account dot com.